สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเที่ยวชมบรรยากาศของโรงแรมที่ชื่อว่า Manor Camp John Hay ที่ Bagiuo นะคะ ทางขึ้นไปที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานจอดรถค่ะ เราเดินขึ้นไปที่ล็อบบี้ค่ะ ตรงนี้คือ driveway ของโรงแรมนะคะ ส่วนใหญ่คนฟิลิปปินส์ก็จะมีคนขับรถ แล้วคนขับรถก็จะพารถมาจอดที่นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปที่ล็อบบี้นะคะ เดินขึ้นเนินเหนื่อยพอสมควรค่ะ เราล้างมือแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ Hi good morning Hello สำหรับ Onzon Tour concierge คือ ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้บอก concierge ค่ะ หอบนิดนึงค่ะท่านผู้ชมเพราะเมื่อกี้มันเป็นเนินเดินขึ้นมาค่ะ ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นจุดที่ให้เราเช็คอินเช็คเอาท์ค่ะ Reception นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ให้นั่งดื่มกาแฟอะไรชิวๆ Hi this is welcome drink right?
Yes, ma'am.
จุด welcome drink ค่ะ น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้แขกมานั่งดื่มรอ หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ค่ะ ปกติจะมีการเล่นเปียโนตรงนี้นะคะ ลิฟต์ขึ้นห้องพักนะคะ นี่ก็จะเป็นซาลอนเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่คือร้านอาหารนะคะ จะมีด้านในกับด้านนอกค่ะ ด้านในก็นั่งชิลๆ ด้านนอกก็เป็นนั่งในสวนเค้กเขามีหลายอย่าง มีร้านขายไวน์ด้วยนะคะ แล้วก็ขนมนมเนยต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงทางเดินนะคะ รับอากาศเย็นๆ สามารถนั่งดื่มนั่งทานอาหารได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนของร้านอาหารนะคะ จะพาท่านผู้ชมเดินไปดูสวนนะคะ ออนซอนทัวร์อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าโรงแรม Manor Camp John Hay นี่อยู่ใน Camp John Hay ที่ Baguio นะคะ แล้วก็ Camp John Hay จะเต็มไปด้วยป่าสนค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่คือการนั่งทานอาหารเช้ากันด้านนอกค่ะ อากาศที่ Baguio ดีตลอดปีนะคะ ท่านผู้ชมดีขนาดไหน ดีขนาดที่ว่าในห้องพักไม่มีแอร์แม้แต่ตัวเดียวค่ะ ห้องพักเขาก็ดีนะคะ นี่ก็เป็นห้องค่ะ สวนเขาก็จัดสวยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นดอกสีเหลืองๆไหมคะ คือดอกลำโพงค่ะ เห็นได้ทั่วไปใน Camp John Hay นะคะ สวยมากค่ะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนสำหรับเด็กๆค่ะ ด้านนี้จะเป็นโซนให้เด็กค่ะ จะเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆ ตรงที่เราเห็นเป็นศาลาเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่เข้ามาพักที่นี่ได้มานั่งพักผ่อนชมวิวของเทือกเขาคอร์ดิเยรานะคะ Bagiuo ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อ City of Pines นะคะ หรือว่าเมืองของต้นสนค่ะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ผู้คนนิยมมาพักผ่อนกันที่นี่ในช่วงซัมเมอร์นะคะ คือช่วงที่อากาศร้อนๆที่มะนิลาค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศดีตลอดปีอย่างที่เคยบอกแล้วนะคะ ผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ